พ่อท่านก็บอกว่าเออก็หมอบีก็มาขอเพราะว่าถือว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะเปิดบัญชีไปเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเลขาของหมอบีก็มารายงานทุกครั้งเลยว่าเบิกจ่ายอะไรไปบ้างใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
อืม
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ประเด็นพุทธศาสนากับเงินทำบุญในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นประเด็นใหญ่สำหรับสังคมไทยร้อนแรงนะคะแล้วก็หลายคนบอกว่าเงินที่อยู่ในระบบเนี่ยมีจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าไม่เคยมีใครทราบนะคะว่ามีอยู่เท่าไหร่คุณนิชนัน
เราเคยกางข้อมูลจากแบงก์ชาติที่เปิดเผยบัญชีวัดนะคะ เอาแบบที่อยู่ในระบบเนี่ย สี่แสนกว่าล้านบาท ทั้งประเทศ
ดิฉันเชื่อว่าต้องมากกว่านี้เพราะว่าจะมีเงินบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในระบบด้วย
มากกว่านั้น บัญชีส่วนตัว
อันนี้แค่ในบัญชีวัดนะคุณนิชนัน
ใช่ค่ะ
แต่ในกรณีของหมอบีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีเลยยกตัวอย่างกรณีของหมอบีเนี่ยหมอบีไปขออนุญาตวัดเพื่อใช้ชื่อของตนเอง
ทำโครงการ
ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ได้นับตัวเลขตามที่แบงก์ชาติบอกว่าเป็นบัญชีวัดแล้วนะเพราะเป็นบัญชีของบุคคล
ใช่ก็ จนกว่าจะเอาไปถวายวัด
ถูกต้องในกรณีนี้เนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าได้มีเป็นประเด็นและหลายๆคนบอกว่าโอ้โหมันมันสร้างก่อนหน้านี้ศรัทธาแต่ตอนนี้เสียศรัทธา
อืม
แต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะคะ <laughs> คุณผู้ชมเพราะว่าประเทศไทยพุทธศาสนากับคนไทยเนี่ยเป็นของคู่กัน
ค่ะ
ประเด็นที่ถูกเปิดโดยสื่อมวลชนเนี่ยพูดถึงประวัติของหมอบีเพราะตอนนี้ถือว่ายังไม่มีความผิดนะคะ
ใช
ยัง่ต้องออกมาชี้แจงแต่นี่คือประเด็นที่เราอยากจะหยิบให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเราก็มาดูมารู้จักหมอบีกันสักนิดหนึ่ง
มา
ถามว่าดิฉันกับคุณนิชนันเป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจ
ค่ะ
แบบเนี้ยดูไหมเรื่องพวกเนี้ยสายมูดิฉันไม่เท่าไหร่แต่คุณนิชนันเนี่ยตัวแม่
<laughs> ดิฉัน
ดูรู้จักไหมอ่ะรู้จักหมอบีรู้จักหลายๆคนที่เป็นอินฟลูด้านสายมู
สนุกสนานดี คาเฟ่เขาเนี่ยดิฉันไปมาแล้วคุณวิลาสินี
ดิฉันเห็นใน ไอ จี คุณ
<laughs> ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ใช
คือคือหมอบีเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะ
่ เป็น
ทางด้านสายมู
สายผู้วิเศษค่ะไม่เชิงมุ
เขาเรียกสายผู้วิเศษเลยใช่ไหม
ใช่ประเทศไทยจะมีกลุ่มผู้วิเศษอยู่กลุ่มหนึ่งเหมือนเหมือนอเวนเจอร์เหมือน X-Men ที่สื่อสารกับสิ่งที่
ลี้ลับ
วิทยาศาสตร์ไม่รับรองและตาเปล่ามองไม่เห็นถูกต้องค่ะ
เออ
สื่อสารกับวิญญาณบ้างล่ะสื่อสารกับเทวดาอารักษ์แล้วแต่เราไม่เห็นหรอก
พูดผีวิญญาณบ้านอะไรอย่างนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถ้าคนที่มีความเชื่อก็จะมีศรัทธาและศรัทธานี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะช่วยเหลือ
โอ้โห
จะ ให้มาทำอะไรก็ต้องจ่ายปัจจัยใช่ไหม
พอเกิดความศรัทธากับบุคคลขึ้นมาเนี่ยนะคะประการแรกต้องถามกลับว่าอะไรทำให้ศรัทธาในสิ่งที่เราก็พิสูจน์ไม่ได้ก่อน
อืม
พอศรัทธาแล้วปุ๊บจะมีโครงการจะมีทำบุญจะทำของขาย
เออ
จะสั่งสอนอะไรจะบอกอะไร
เชื่อหมด
เชื่อหมดจะพยากรณ์อะไรเชื่อหมดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมไทย
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่าคนไปส่องดูโอ้โหหมอบีเนี่ยมีบ้านใหญ่กำลังสร้างบ้านมีรถนะคะหรูเออ
ค่ะ
คือยังไงต่อ
กระเป๋าแบรนด์เนม
เอออย่างเงี้ย
คือในส่วนนี้ทำไมคนตั้งคำถามเพราะค่อนข้างขัดกับภาพลักษณ์หมอบีที่ดูสมถะ
ก่อนหน้านี้หมอบีดูสมถะไง
ใช่
เออ เอฟ ซี ต่างๆก็มองว่าเอ๊ะมันแปลกๆไหมในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามมารู้จักหมอบีกันก่อนค่ะ
อ่ะ
หมอบีหรือนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมีเพจมี YouTube มี TikTok มีโอ้มีทุกอย่างมีช่องต่างๆเพจใช้ชื่องมงายสไตล์หมอบี
ใช่ ค่ะ
ช่อง YouTube ก็คนติดตามเยอะเพราะว่าตอนที่คนรู้จักแรกๆเนี่ยคือไปตามสถานที่ลี้ลับแล้วก็ไปทำนายไปอะไรอย่างเงี้ยมีไลฟ์สดด้วยมีอัดเทปด้วยมีอะไรด้วย
ไลฟ์สดเลย ใช่ ค่ะ
แล้วก็เห็นนะคะเขาก็ใช้ชื่อเนี่ยค่ะงมงายสไตล์หมอบี ทำทีวีมีเป็นรายการต่างๆออกไปเป็นแขกรับเชิญบ้างจนหลังๆเนี่ยไปเป็นวิทยากรในการพูดแต่ลักษณะการพูดของหมอบีเนี่ยคือจะเป็นการพูดโดยมีหลักการ
เดินไป นำหลักธรรมะมาพูด
เออไม่ใช่แบบอยู่ดีๆลอยๆมาก็เลยทำให้มีความน่าเชื่อถือซึ่งหมอบีเนี่ย ทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะ
ค่ะ
นะคะ แต่ที่ผ่านมาในช่วงหลังๆ อุทิศตนเป็นเด็กวัด
อืม อืม
ติดตามหลวงพ่ออลงกต
อืม
ดิฉันรู้จริงเรื่องนี้เพราะว่าเพื่อนดิฉันใน Facebook เนี่ยไปช่วยหมอบี
อ้าว
ติดตามหลวงพ่ออลงกตด้วย
อ้าว
เป็นแวดวงนี้แหละแวดวงแวดวงผู้ประกาศนี่แหละ
<laughs> อ้าวเออ
เออ
อินไซต์เหมือนกันนะคะ
หลวงพ่ออลงกตคือเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
หมอบีกับ ทีมคณะก็ไปทำงานจิตอาสาไปช่วย
ก็จะ เห็นอยู่ในแพร่ภาพอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
ไปเดินตามไปเข็นรถไปอะไรว่าไป
แล้วมาถึงตรงนี้คุณนิชนันไปมาแล้วให้คุณนิชนันบอกเลย
อืม
อ่านว่าอะไรนาถะค่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
นาถะคาเฟ่ขออภัยลืมจริงๆแต่น่าจะเป็นประมาณภาษาบาลีสันสกฤตอะไรประมาณนั้นนะคะ
เออ
ประมาณนั้นก็น่าจะสื่อไปในทางธรรมะนั่นแหละนะคะ
อืม
ก็ดูแลเองแต่เขาบอกว่าภายใต้การดูแลของวัดพระบาทน้ำพุนะ
อืม
รายได้ทั้งหมดนำไปถวายวัดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือตอนสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ค่าเครื่องดื่ม
เข้าที่ไหน
ชื่อบัญชีเนี่ยเป็นชื่อบุคคลเป็นผู้หญิง
อ๋อ
อันนี้ขอขออนุญาตนะคะบอกแค่นี้
คุณนิชนันไปมาแล้วนี่ก็เวลาพอจ่ายเงินสแกน
นี่ฉันไปมาแล้ว ใช่ไม่ได้
เป็นชื่อบัญชีไม่ใช่เข้าวัดนะ
ไม่ใช่ชื่อวัดแล้วก็ไม่ใช่ชื่อมูลนิธิฟ้าอะไรใจบุญฟ้าใสใจบุญอะไรนั่นด้วยไม่ใช่
อ่า อ่า ไม่ใช่
ในคาเฟ่เนี้ยก็จะมีสินค้าขายเยอะเลยคุณรัศมีในนามนาถะ
คนเยอะไหมคนเยอะไหม
มีคนประปราย มีคนประปราย ซึ่งทุกคนก็จะเข้าใจว่าก็ตามที่ออกรายการบ่อยๆอะค่ะ เงินทั้งหมดไปทำบุญ
ทำบุญที่วัดนะคะแต่หมอบีเป็นคนก่อตั้งร้านคาเฟ่นี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
เงินบริจาคไม่หักค่าใช้จ่ายเลยมอบให้กับวัดแต่ เข้าบัญชีบุคคล
ใช่อันนี้เจอด้วยตัวเองนะวงเล็บ
นะคะ ทั้งหลายทั้งมวลนี้เนี่ยหมอบีก็เลยเคยได้รับรางวัล จี คิว Men of the Year สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
ในสาขา
Philanthropist of the Year
of the Year ก็ได้รางวัลไปเพราะว่าเป็นที่รู้จัก นะคะอย่างไรก็ตามฐานเศรษฐกิจนะคะไปเจาะลึกถึงธุรกิจของหมอบี ไปค้นชื่อสิ
อ่า ค่ะ
ว่ามีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นกรรมการในบริษัทอะไรไหม
อืม
ก็พบจริงๆนะคะมีอยู่สองบริษัทบริษัทแรกเนี่ยชื่อบริษัท
ค่ะ
ยู เอ็น อี คิว จำกัด
ค่ะ
เปิดเมื่อปี หกหก
อืม
ตุลาคมทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทแต่ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเป็นบริษัทคล้ายๆกับเอเจนซี่คัดเลือกนักแสดง
ตัวแทน บอกแบบนั้น
อ่านะคะการถือหุ้นของหมอบีเนี่ยถืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่พัน หุ้นมูลค่าหุ้นก็รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทอันนี้ไม่ไม่เยอะนะคะ
อืม ค่ะ
ยู เอ็น อี คิว ก็เป็นบริษัทเอเจนซี่ที่เหมือนเป็นโมเดลลิ่ง
ซึ่งเห็นศิลปินดาราเนี่ยจำนวนมากจะเปิดเปิดนิติบุคคลขึ้นมาเพื่อรับรายได้ตัวเองนั่นแหละ
โมเดลลิ่งมากกว่า อันนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่าเวลาหมอบีไปเป็นวิทยากรไปทำรายการแล้วได้ค่าตอบแทน
ค่ะ อืมค่าตัว
ก็อาจจะเข้าเอ่อเขาก็จะเข้าบริษัทนี้นะคะ
ใช่เข้า ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงคือบริษัทนาถมหานครจำกัด
ค่ะ
ซึ่งก็ชื่อตรงกับนาถะคาเฟ่
ต้อง
ประกอบธุรกิจขายอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคและบริโภค
อืม
นะคะทุนจดทะเบียนห้าล้านจัดตั้งเมื่อปีหกสามอันนี้ตั้งมานานละ
ค่ะ
ถือหุ้นของหมอบีเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ค่ะ
มูลค่าก็เกือบเต็มเลยหกล้านเจ็ดแสนกว่าบาทด้วยกัน
ค่ะ
น่าจะเป็นบริษัทที่ทำคาเฟ่ไหม
ทำน่าทำทำคาเฟ่ทำแชมพูทำสบู่ทำย่ามทำกระเป๋าทำทุกอย่างยาดมอีก
ทำอะไรคาเฟ่อะ ที่ขายอยู่ในร้าน
ทุกอย่างค่ะที่บอกอุปโภคบริโภค
ในสองบริษัทนี้เนี่ยนะคะ รวมกันแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่ากำไรกำไรมากไหมไม่ได้กำไรกำไรนะคะ
ค่ะ พอจะสร้างบ้านหลังใหญ่ได้ไหมคะพอจะซื้อรถหรูได้ไหมคะ
อยู่ ไม่ได้
กระเป๋าแบรนด์เนม
ไม่ได้เพราะว่ารวมกันแล้วขาดทุนอยู่สามล้าน
<chuckles> ว่า
บริษัทแรกก่อน ยู เอ็น อี คิว จำกัดเนี่ยนะคะรายได้ประมาณ หกแสน กว่าบาทคือรายได้ลดลงด้วยจากปีหกหกนะคะรายจ่ายอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดแสนเก้าหมื่น กว่าบาทเพราะฉะนั้นบริษัทนี้ขาดทุน
อืม
ปีหก ปีหกเจ็ด ขาดทุนอยู่ สองแสนสามหมื่น
โอเค
อ่ะอันนี้จบไปบริษัทนี้อ่ะหมอบีอาจจะรับงานน้อยลงเพราะช่วงหลังๆอาจจะหายไปหน่อย
ต่อมา ค่ะ อาจจะทีมงานเยอะจ่ายทีมงาน
อ่านะคะแต่นาถาคาเฟ่นี่สิ
แต่ ค่ะ
นาถาคาเฟ่นี่ขาดทุนเยอะคุณนิชนัน
ขาดทุนเยอะเลยนะคะเอามาดูรายได้ก่อนเพราะว่ารายได้ของปีหกเจ็ดเนี่ยเพิ่มนะรายได้เพิ่มมาตั้ง สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ สิบห้าล้านสองแสนสองหมื่นกว่าบาท
แต่รายจ่ายเยอะ รายจ่ายสิบแปดล้าน
นั่นน่ะสิจ่ายกับอะไร
เอ่อขาดทุนสองล้านแปดแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันทั้งสองบริษัทเนี่ยรายได้รวมสิบห้าล้านบาทก็จริงนะคะแต่ว่ามีรายจ่ายเยอะและรายจ่ายโอเวอร์ค่าใช้จ่าย
อืม
โอรายจ่ายโอเวอร์รายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองบริษัทก็เลยขาดทุนประมาณสามล้านกว่าบาท
ทำธุรกิจไม่เก่งไง คุณวิลาสินี คุณหมอบีนะ ทีนี้หลวงพ่อ ช่วงนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าสงสัยต้องหลบสื่อ
ท่านก็รับกิจนิมนต์เมื่อวานพศลงไปพื้นที่ก็ไม่เจอท่านท่านก็ให้ไวยาวัจกรมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีสื่อไปสัมภาษณ์เนี่ยก็หยิบยกบทสัมภาษณ์ของท่านหลวงพ่ออลงกตพระราชวิสุทธิประชานาถนะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุท่านก็พูดถึงอย่างนี้เพราะว่าเอ๊ะหมอบีเนี่ยไปขอท่านเพื่อที่จะขอเปิดบัญชี
ค่ะ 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 อืม
ท่านก็พูดจริงหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเออก็หมอบีก็มาขอเพราะว่าถือว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะอ่าก็ เปิดบัญชีไปเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ
อืม
ตั้งแต่ปีหกสองนะคุณนิชนัน
ค่ะ
หลายปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเลขาของหมอบีก็มารายงานทุกครั้งเลยว่าเบิกจ่ายอะไรไปบ้างใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
อืม
ซึ่งท่านหลวงพ่อก็บอกว่าการทำงานเนี่ยสมมุติว่ามีคนบริจาคมาหนึ่งล้านก็เอามาถวายท่านเก้าแสนส่วนอีกหนึ่งแสนเนี่ยก็บอกว่าใส่ถุงมาอย่างดีเลยท่านก็ไม่ได้เปิดดูหรอกแต่จะส่งให้กับทางคณะกรรมการดำเนินการต่อแต่ไอ้หนึ่งแสนบาทเนี่ยก็บอกว่า
อืม เก้าแสนเลยสมมติหนึ่งล้านเอามาบริจาคท่านเก้าแสนเก้าแสนเนี้ยใส่ถุงมาอย่างดี
ท่านก็ท่านก็ให้ เออท่านเออท่านก็ให้ท่านก็ให้ทางคณะกรรมการจัดการไป
ก็ไปนับไป
อ่ะก็คนก็ถามแล้วก็หนึ่งแสนที่เหลือล่ะก็บอกว่าเห็นก็บอกว่าจะเอาไปทำกิจกรรมต่างๆที่ไปทำบุญท่านก็ไม่ได้ถามหรอกยังไงเนี่ยท่านบอกว่าหนึ่งแสนเนี่ยทราบนะว่าไปทำโครงการจิตอาสาอย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือนู่นนี่นั่น
ครบไหม ค่ะ อืม
ท่านก็ตรวจสอบไม่ได้หรอกเพราะว่าเงินจะไปเข้าโครงการโดยตรงอะไรท่านก็ไม่ได้ทราบนะฮะแต่รู้ว่าหนึ่งแสนเนี่ยถูกไปใช้ทำบุญในกิจกรรมต่างๆที่ที่หมอบีทำแต่เพิ่งมาทราบเมื่อปีที่แล้วเนี่ยว่าเลขามาบอกว่าทำแบบนี้ไป
ค่ะ
สิบครั้ง
ที่รับบริจาคมาแต่ถวายหลวงพ่อเนี่ย
เก้าแสน
ไม่เกลี้ยง
เออไม่ไม่ไม่หมด
อ่าไม่หมด
เออนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสงสัยเรื่องรถ ใช่ไหมและบ้านเออ
รถรถหรู สร้างอยู่หลังใหญ่
ท่านก็บอกว่าเนี่ยก็เจ้าอาวาสก็ขอตัดประเด็นเรื่องแบรนด์เนมทิ้งไปแล้วกันนะเพราะมันไม่เกี่ยวอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
เขาบอกว่าได้รายได้จากเขาออกรายกงรายการนั่นนี่ไปซื้อ
ท่านก็ไม่ทราบแต่ว่าเรื่องรถเนี่ยก็บอกว่าเก็บไว้ เก็บเงินไว้แล้วไปซื้อรถแล้วรถเนี่ยจะเอามาถวายแต่ยังไม่ได้มาถวาย
ก็ให้ทีมงานนั่งไปทำโครงการเพื่อทำบุญต่างๆนี่แหละค่ะหลวงพ่อท่านบอกแบบนี้
อันนี้สิคะสำคัญ ตำรวจเคยเข้ามาที่วัดเพื่อขอข้อมูลเมื่อ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้ว
นั่นแปลว่าต้องมีเรื่องไปถึงที่ตำรวจก่อนจะมาถึงที่วัด
ใช่ คือก็จะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ทางตำรวจเนี่ยเข้าไปสอบนะ
หลายๆวัด
หลายๆวัดด้วยนะคะก็เป็นช่วงเดียวกันทั้งหมดนะคะ
ปฏิบัติการ ค่ะ
เรื่องของเส้นทางการเงินจนทราบว่าบัญชีหมอบีที่เปิดรับบริจาคเนี่ยมีความผิดปกติ
อืม
เจ้าอาวาสได้เรียกหมอบีมาคุยไปแล้วก่อนหน้านี้หมอบีก็บอกว่าจะกลับไปรวบรวมนำเอกสารหลักฐานของโครงการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาให้ก็กลับมาจริงๆเอามาให้พร้อมกับเอกสารกองโตทางกรรมการก็เป็นคนตรวจสอบไป
อืม ค่ะ
นะท่านก็กล่าวกับสื่อมวลชนแต่เพียงเท่านี้นี่เป็นคำพูดหรือว่าบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่ออลงกตนะคะ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยพศก็ลงพื้นที่กันแต่ว่าหลวงพ่อรับกิจนิมนต์ที่อื่น
ใช่ ท่านจะอยู่
อ่ะก็แต่ว่าพศที่ลงพื้นที่เนี่ยก็พูดว่ามาแนะนำเรื่องการทำบัญชี
ค่ะ
ให้กับทางไวยาวัจกรนู่นนี่นั่นเราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลจากการทำวิจัยแล้วก็เป็นสถิติที่ถูกเก็บไว้ข้อมูลจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี
อืม คนไทยใจบุญ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไปถามเลยเนี่ยร้อยคน เก้าสิบหก คนบอกว่ามีเงินส่วนหนึ่งที่จะเก็บไว้เพื่อที่จะไปทำบุญ
ใช่ เป็นแบบนั้น
อันเนี้ยแบบเต็มที่เลย
ทำอะไร
แล้วทำอะไรคะทำอะไรบ้าง
ค่าอาหาร
ค่าอาหารของถวายพระไหว้เจ้าเงินทำบุญแล้วก็การซื้อของให้แก่องค์กรต่างๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลปีหกสองปีหกศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ดิฉันว่าไม่หนีไปจากนี้
ค่ะ ใช่
นะถึงตอนนี้จะปีหกแปดแล้วก็ตามนะคะรวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งประเทศนะคุณนิชนัน
อืม
แสนแสนกว่าล้าน
เก้าหมื่น กว่า
เก้าหมื่นกว่าล้านคือมันไม่หนีจากนี้
ตีกลมๆ แสนบวกลบ
ทุกปี
ทุกปีค่ะ
ทุกปีนะคะ
ใช่
ครัวเรือนรายได้น้อยมีส่วนการทำบุญมากกว่าอันนี้ที่ฉันสงสัยมากเลย
มันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวค่ะ คุณวิลาสินี ไหว้ไปก่อนเผื่อวันนี้จะขายของดี
คือคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยกลับมีสัดส่วนเงินที่ใช้ทำบุญมากกว่าคนที่มีรายได้มาก
อืม
อันนี้ที่ฉันสงสัยมากอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างที่คุณนิชนันบอกว่าบางทีที่พึ่งทางใจสำคัญนะคะครัวเรือนต่างจังหวัดมีรายจ่ายเพื่อการกุศล
ค่ะ สองจุดแปด
มากกว่าครัวเรือนในกรุงเทพ
อืม
ครัวเรือนในภาคเกษตรมีรายจ่ายเพื่อทำบุญดิฉันพูดใช้คำว่าทำบุญแล้วกัน
อา โอเคค่ะ
คนที่อยู่ในภาคการเกษตรทำบุญมากกว่าคนที่อยู่นอกภาคการเกษตร
สามจุดสาม สองจุดห้า
ผู้สูงอายุทำบุญมากกว่าในครัวเรือนที่ไม่มีผู้สูงอายุ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเลย เป็นแบบนั้น
เพราะว่าคนที่ครัวบ้านที่มีผู้สูงอายุเกินหกสิบอ่ะ
ค่ะ
เขาจะสัดมีสัดส่วนทำบุญประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าส่วนคนไม่มีก็จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ
ค่ะ
หัวหน้าครอบครัวที่มีการศึกษาสูง
อืม
จ่ายเงินเพื่อทำบุญน้อยกว่าหัวหน้าครอบครัวที่มีการศึกษาต่ำกว่านั้น
relate ไปกับด้านบนได้ด้วยเหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะแล้วครัวเรือนที่มีรายจ่ายเพื่อการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีรายจ่ายเพื่อทำบุญไว้ด้วย
ค่ะ
และสุดท้ายคือครัวเรือนที่ไม่มีการจ่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะมีสัดส่วนน้อยกว่าเนี่ยจับคู่จับคู่กันเนี่ยคุณนิชนันจะเห็นเห็นภาพ
อา เห็นเหตุผล เห็นภาพเห็นสาเหตุ
เห็นภาพว่ากลุ่มคนที่ทำบุญจะเป็นกลุ่มไหนแต่เดี๋ยวนี้ไม่สำคัญแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เจ้าสัวเวลาเขาทำบุญเขาทำเยอะนะ
โอ้ ก็มีวัดดังในอดีตก็มีเจ้าสัวมหารวยเลย ก็ทำบุญมหาศาล
เชื่อนะ ส่วนใหญ่เจ้าสัวเนี่ยเชื่อเรื่องของการทำบุญนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามนอกจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี แล้วเนี่ยดิฉันหยิบยกข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
ค่ะ
กิจกรรมที่ทำในวันหยุด
ทำอะไรก่อน
คนไปทำบุญที่วัดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบครึ่ง
ใช่ และทำเมื่อไหร่
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต้องเข้าวัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใกล้ๆกันวันเกิดตัวเอง วันเกิดคนรักคนใกล้ชิดครอบครัว ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองส่วนนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
เทศกาลสำคัญอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำบุญเมื่อมีความทุกข์อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะวันหวยออก
ค่ะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในจำนวนนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ทำแล้วแต่สะดวกแล้วแต่โอกาสก็ได้ แต่ถ้าให้เลือกได้เนี่ยจะมีแบบช่วงไหนก็บอกว่าถ้าสะดวกเนี่ยก็ประมาณถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คืออีกหนึ่งระบบเศรษฐกิจที่ถือได้ว่ามีเงินหรือว่ามีสตุ้งสตางค์เยอะมาก
สะพัดมาก แล้วก็อย่าปล่อยให้เป็นแดนลับแลต่อไปก็ไม่ได้นะคะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ